สวัสดีครับผมทนายชัดนะครับกลุ่มทนายใจดีนะครับ วันนี้นะครับที่สี่แยกบ้านกลางทุ่งตำเสานะครับ บริเวณหมู่สิบนะครับผมเนี่ยร่วมกับชาวบ้านนะครับร่วมกับผู้นำชุมชน เรามาตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับที่นี่นะครับที่สำนักงานกฎหมายทนายใจดีเนี่ยนะครับตรงนี้เลยตรงสี่แยกบ้านกลางเลยซึ่งจะ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนเพชรเกษมนะครับก็จะมีการทำครัวเขาเรียกว่าที่นี่เขาจะเรียกชาวบ้านจะรู้ว่าเป็นครัวใจดีซึ่งจะประกอบไปด้วยพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็พี่น้องที่อยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งเราจะเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวของสามตำบลมีตำบลควนลังตำบลทุ่งตำเสาแล้วก็ตำบลฉลุงเพราะนั้นศูนย์ของเราเป็นศูนย์เอกชนนะครับงบประมาณไม่ได้รับจากหน่วยงานราชการใดเลยครับมาจากพวก เอฟ ซี ของทนายใจดีบ้างมีชาวบ้านบ้างรอบๆตรงนี้แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศก็ส่งงบประมาณมาให้เรานะครับและเรามีกองทุนของกองทุนทนายใจดีอยู่แล้วที่ใช้สำหรับช่วยเหลือทางคดีความแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วประเทศนะครับมาโดยตลอดเราก็ใช้งบประมาณตรงนั้นนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์ที่เกี่ยวกับเอกชนทั้งหมด เราเริ่มตั้งศูนย์ที่นี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับโดยการทำเปิดครัวทำกับข้าวแจกวันละประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย กล่องนะครับสองมื้อครับมีเที่ยงกับเย็นนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับของการทำครัวใจดีนะครับและหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์ลดลงนะครับ เราจะเปลี่ยนจากครัวใจดีนะครับจะพักครัวใจดีเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะทำมาหากินแล้วก็หุงหาอาหารได้เองละเราก็จะพักครัวใจดีไว้ถ้าหากมีสถานการณ์น้ำท่วมอีกเราก็จะเปิดครัวใจดีศูนย์เรายังไม่ปิดนะครับ เราพักครัวใจดีไว้แต่ว่าศูนย์ใจดียังอยู่ที่นี่แล้ว ช่วง ถัดจากนี้ทางกลุ่มนะครับก็จะทำการแพ็คถุงยังชีพเราไม่อยากเรียกว่าถุงยังชีพเราเรียกว่าถุงปันใจเราจะมีการแพ็คถุงปันใจโดยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับช่วยกันแพ็คถุงปันใจและเราจะไปเยี่ยมพื้นที่เลยเพราะว่าน้ำเข้าน้ำลดแล้วแล้วก็เข้าได้เราก็มีรถเข้าได้แล้วก็จะมีชาวบ้านพี่ๆน้องๆเนี่ย มีตอนนี้กำลังทำรายชื่ออยู่ว่าบ้านของผู้สูงอายุบ้านของเด็กๆที่ผู้ปกครอง ต้อง มีภาระเยอะนะครับแล้วก็คนแก่ผู้หญิงอะไรเงี้ยเราจะเอากลุ่มเปราะบางพวกนี้ก่อนโดยนำถุงปันใจไปมอบให้ถึงที่เลยก็ถือว่าเป็นการเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับอันนี้ไม่มีเรื่องของ รัฐบาลเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรเกี่ยวข้องทั้งนั้นเป็นเรื่องของเอกชนซึ่งบริเวณคนแถวนี้จะทราบดีว่าเราทำในภาคของเอกชนนะครับซึ่งมีผมนะครับกลุ่มทนายใจดีแล้วก็ เอฟ ซี ทนายใจดีทั่วประเทศเนี่ย ร่วมกันลงขันกันช่วยกันทุกครั้งนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราช่วงโควิดที่นี่จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดด้วยนะครับวันนี้เรื่องของน้ำท่วมนะครับเราก็มาตั้งและทุกครั้งถ้าหากมีเหตุเหตุอะไรเนี่ยที่นี่จะเป็นจุดศูนย์รวมของการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
ครับ